เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยซื้อเลือกใช้ครับสวยด้วยถูกด้วยคันนี้ สี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเองถูกกว่านะเต็นท์เช่นเคยครับ สี่หมื่นสี่พัน บาท เครื่องเกียร์ดีครับ Honda City ZX ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีหกเก้าครับภาษีไม่ขาด บอดี้เดิมๆบางๆช่วงล่างแน่นล้อแม็กของ Honda แท้นะครับรถพร้อมเอาไปขับใช้งานกันได้เลย อะไหล่ยางอะไหล่มีครบเจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยครับราคาเบาๆ สี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคยังสวย แต่บอดี้บางๆไม่มีชนหนัก ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ของเครื่องเดิมๆครับตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีชนหนักครับตะเข็บสวยๆเลยทีเดียว ภายในเบาะหนังมีขาดนะเบาะมีขาด แต่ระบบไฟใช้ได้ครบหน้าปัดเรือนไม้ใช้ได้ครบเกียร์ธรรมดาครบทุกเกียร์ หุ้มหน่อยก็สวยนะหุ้มทั้งคันก็หลักพันเท่านั้นเองแต่เบาะด้านหลังไม่ขาด พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ